สวัสดีครับ มีผู้ชมถามเรื่องเครื่องบินมานะครับ แอดมินไม่ได้ทำเรื่องเครื่องบินนี่นานพอสมควรแล้ว ปัญหาก็มาจากมีคนเชียร์ให้ไทยเนี่ยซื้อ F-15EX ซึ่งก็เป็นเครื่องบิน 2 ที่นั่ง และแอดมินมองว่า F-15EX เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ มันไม่น่าจะเหมาะกับไทย เพราะว่าไทยเนี่ยต้องการเครื่องบินขับไล่นะครับ ก็มีผู้ชมบางคนนี่บอกว่าแอดมินจะมาแยกประเภทเครื่องบินเนี่ยจากจำนวนที่นั่งนี่ไม่ได้ เพราะว่า F-16 ก็ยังมี 2 ที่นั่ง อันนี้ก่อนอื่นต้องอธิบายนะครับ การสร้างเครื่องบิน 2 ที่นั่งเนี่ยเดิมทีเอาไว้เป็นเครื่องบินฝึกบิน ก็จะมีผู้สอนแล้วก็นักเรียนบินขึ้นไป นักเรียนก็จะได้ประสบการณ์ เจตนาแรกคือเป็นเครื่องบินฝึกบินนะครับ และแน่นอนครับ เครื่องบิน 2 ที่นั่งมีน้ำหนักมากกว่าเครื่องบินที่นั่งเดียวนี้อยู่แล้ว ความคล่องตัวน้อยกว่าแน่ๆ เพราะว่าน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้น สมัยก่อนนะครับ เครื่องบินรุ่นหนึ่งจะมีการสร้างเป็น 2 ที่นั่งเอาไว้ฝึกบินนี้เสมอ อย่าง F-16A ที่นั่งเดียว F-16B 2 ที่นั่งเอาไว้ฝึกบินนะครับ AB นี่จะมาคู่กัน CD ก็มาคู่กันนะครับ C 1 ที่นั่ง D 2 ที่นั่งเอาไว้ฝึกบิน บางรุ่นก็ไปเป็น EF E 1 ที่นั่งแล้วก็ F 2 ที่นั่งนะครับ ส่วน F-22 Raptor มีที่นั่งเดียวเท่านั้นไม่มี 2 ที่นั่ง และ F-35 จะพิเศษออกไปนะครับ F-35 ทุกรุ่นจะเป็นที่นั่งเดียว F-35A ขึ้นลงธรรมดา F-35B ขึ้นลงแนวดิ่งได้ F-35C ปีกกว้าง เอาไว้ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ วิธีเรียกชื่อไม่เหมือนเดิม ด้วยความที่ต้องการใช้ประโยชน์จากเครื่องบินเต็มที่เครื่องบิน 2 ที่นั่งที่เอาไว้ฝึกบินนะครับ ต้องเอามาใช้ในการรบนี้ได้ด้วย ในโหมดการรบ เครื่องบิน 2 ที่นั่งจะถูก cut off ใช้นักบินคนเดียว แต่มันก็ยังหนักอยู่นะครับ ประสิทธิภาพไม่น่าเท่ากับเครื่องบินที่นั่งเดียวนี้อยู่แล้ว ก็มีการวางงานให้ใหม่ มันก็เริ่มจาก F-15 Eagle รุ่น 2 ที่นั่ง ก็คือ F-15D เพราะทำอย่างไรมันก็เอาไปขับไล่ไม่ได้ มันทำได้เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันทำได้ไม่ดีพอสหรัฐอเมริกาเลยเอา F-15D รุ่น 2 ที่นั่งมาอัปเกรด แล้วก็ใส่อุปกรณ์นี้เข้าไป ให้เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น ในชื่อว่า F-15E Strike Eagle และ F-15E Strike Eagle ก็มีผลงานในสงครามในตะวันออกกลาง มันมีประโยชน์ในการแบกระเบิดไปถล่มศัตรูในแนวลึก ซึ่งอุปกรณ์ต่างจาก F-15C รุ่นที่นั่งเดียวแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นพวกเครื่องบิน 2 ที่นั่ง ก็มีการดัดแปลงเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น โดยใช้เครื่องบินที่นั่งเดียว หรือว่าเครื่องบินขับไล่บินคุ้มกันนี้อีกทีนะครับ เพราะว่าเครื่องบิน 2 ที่นั่งโจมตีภาคพื้น มันสู้ความคล่องของเครื่องบินขับไล่โดยตรงนี้ไม่ได้ ต้องมีคนคุ้มกัน ในกรณีที่ครองน่านฟ้านี้ไม่ได้นะครับ ยุทธวิธีแบบนี้ israel ใช้ แล้วก็สร้างตำนานมากมาย คู่หู F-15I แล้วก็ F-16I บุกตบมาแล้วทั่วตะวันออกกลางนะครับ พอได้แนวทางใหม่นะครับ F-15E Strike Eagle ถูกส่งไปให้กับพันธมิตรใกล้ชิดในฐานะเครื่องบินยุทธศาสตร์ไม่ขายแบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 นะครับ เกาหลีใต้นี่ได้ไปเอาไปเป็น F-15K Slam Eagle สิงคโปร์นี่ได้ไปซาอุดิอาระเบียก็ได้ไปมันมีหน้าที่โจมตีภาคพื้นและก็ลาดตระเวนนะครับส่วนเครื่องบินขับไล่ก็ใช้ F-16 ในเกาหลีใต้แล้วก็สิงคโปร์ส่วนซาอุดิอาระเบียอยู่ใกล้กับ israel ผิดข้อตกลงนะครับซาอุดิอาระเบียไม่ได้ F-16 ซาอุไปเอา eurofighter typhoon มาเป็นเครื่องบินขับไล่เรื่องเครื่องบินในตะวันออกกลางเนี่ย israel มีข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกาว่าจะไม่ขายอาวุธขั้นสูงให้กับชาติอาหรับไม่ไว้ใจนะครับส่วนมากเครื่องบินในตะวันออกกลางจะถูกจำกัดพิสัยของขีปนาวุธโดนหมดแล้วครับทั้งอียิปต์ตุรกีจอร์แดนซาอุ UAE กาตาร์โอมานบาฮาเรนคูเวตไม่ให้เก่งเกิน israel ป้องกันการเหิมเกริมนะครับและเมื่อสหรัฐอเมริกามีเครื่องบิน stealth อย่าง F-22 Raptor แล้วก็ F-35 F-15E Strike Eagle มันไม่ได้ไปต่อนะครับจบโครงการไปเพราะว่า F-22 กับ F-35 ใช้อาวุธโจมตีภาคพื้นได้ขับไล่ก็ได้ Strike Eagle เลยไม่จำเป็นนะครับ แต่ต่อมานะครับกลาโหมของสหรัฐอเมริกามีปัญหา F-35 ผลิตไม่ทันประจำการกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาแก้ปัญหาด้วยการแบ่งงบไปพัฒนา F-15E Strike Eagle ด้วยการผลิตใหม่นะครับใส่อุปกรณ์ใหม่นี้เข้าไปกลายเป็น F-15EX นี้ขึ้นมาก็เพื่อเอามาประจำการในช่วงที่ F-35 เนี่ยส่งมอบล่าช้าไม่เต็มฝูงนะครับกองทัพอากาศพยายามผลักดัน F-15EX เข้าประจำการให้มากแต่ว่าราคาของ F-15EX มันสูงเกินไปมันสูงกว่า F-35 เครื่องบิน stealth กลาโหมของสหรัฐอเมริกาก็เลยตัดงบ F-35EX ก็เลยถูกตัดจบและพอดีนะครับ F-35 กลับมาผลิตได้ตามปกติอนาคตของ F-15EX ไม่มีที่ผลิตมาแล้วกองทัพอากาศก็พยายามหาทางให้ F-15EX เนี่ยไปทำงานร่วมกับ F-22 กับ F-35 วางแผนว่าจะให้ F-15EX แบกอาวุธขึ้นไปแล้วก็ให้ F-22 กับ F-35 ชี้เป้าล็อกเป้าแล้วก็สั่งยิงแต่ว่าความจริงนะครับมันเป็นภาระ F-22 กับ F-35 เนี่ยยิงเองคล่องตัวกว่าแต่ว่ามันถลำตัวสร้างมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าการขึ้นลายการผลิตมันมีต้นทุนถ้าผลิตได้ไม่เยอะพอมันขาดทุนโครงการ F-15EX โดยบริษัทเอกชนต้องเอาตัวรอดเพราะว่ากองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานี้ไม่เอาแล้วนะครับและบริษัทก็ไปติดต่อกาตาร์นี่สนใจสั่งซื้อแต่ให้ใช้ชื่อว่า F-15QA กาตาร์โดนขยโยกไปลำละ 10,000 กว่าล้าน ก็เพื่อลดต้นทุนโครงการนะครับ มันไม่แปลกที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเสนอ F-15EX ให้กับคนนั้นแล้วก็คนนี้ เพราะว่าตอนนี้ต้องการคืนทุน ข้อเสียของ F-15EX นะครับที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานี่ไม่เอาก็คือค่า RCS นี่สูงมาก ตัวใหญ่เรดาร์นี่ตรวจเจอได้ง่าย รอดยากในสนามรบสหรัฐอเมริกามั่นใจกับเครื่องบิน stealth แม้แต่ super hornet ก็จบเกมไม่ได้ไปต่อนะครับ ถ้าใครสนใจ F-15EX เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ยินดี แต่ต้องรับให้ได้กับราคานะครับ แบ่งเอาภาระต้นทุนโครงการไปลำละ 10,000 ล้านบวกลบสนใจไหม นั่นคือที่มาที่ไปของ F-15EX เชียร์อย่างเดียวโดยไม่รู้ที่มาที่ไปนี่ไม่ได้เลอะเทอะนะครับ ครั้งที่แล้วก็มีคนวิเคราะห์ว่าสหรัฐอเมริกาจะขาย F-35 ให้กับไทย ตามโครงการอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายเขาไม่ขายให้ก็มีมาแล้ว ส่วนการเอาเครื่องบิน2ที่นั่งมาเป็นเครื่องบินขับไล่ มันก็มีนะครับ อย่าง Multirole su30 อันนี้เป็นต้น ปรากฏว่าทั้งอินเดียแล้วก็มาเลนี่คุมขมับแล้วครับทำไม่ได้ตัวใหญ่ไปแรงไม่พอ ดิ้นรนหาเครื่องบินใหม่กันจ้าละวัน ความจริงมันพิสูจน์มานานแล้วว่าเครื่องบิน2ที่นั่งเอามาขับไล่ มันทำได้ไม่ดีพอนะครับ อย่าดื้อแล้วก็อย่ารั้น ตัวอย่างมีให้เห็น เจ็บมาเยอะกับการซื้ออาวุธ ตั้งแต่เครื่องบินจุดประกอบตัวเล็กราคาแพง เรือเหาะก็มี GT 200 ก็มา รถถังเบาอีกเยอะ เรือดำน้ำก็มานะครับ เรามีประสบการณ์แล้ว ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ จะมาเชียร์สุ่ม4สุ่ม5นี่ไม่ได้ ถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นข้อมูล เพราะว่าแอดมินก็หาข้อมูลมาเหมือนกัน ไม่มีนั่งเทียนเขียนข่าวแน่นอนนะครับ แอดมินก็มี YouTube กับ Facebook นี่เท่านั้น ชื่อช่องของแอดมินนี่อ่านว่า striker Mc บางคนไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แอดมินก็ไม่ค่อยบอกเท่าไหร่ซะด้วย ขอบคุณที่ติดตามกัน ให้กำลังใจกัน แอดมินจะพยายามทำเรื่องเครื่องบินให้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับลุ้นความพินาศของรัสเซียนี้ไปด้วย ลุ้นไปด้วยกันนะครับ